สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
หายนะซ้ำซ้อน ดีแลปโดนแดงกลางเกมคัมแบ็ก พาร์ดิวเดือดหนักถึงขั้นพูดว่า เสียสติไปแล้ว แต่ที่พีคกว่านั้น มาเรสก้ากลับยิ้มออก เพราะปีกดาวรุ่งเชลซี เริ่มฉายแสงก่อนดวลสเปอร์ เกิดอะไรขึ้นในทีมกันแน่ ไปติดตามเรื่องทั้งหมดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บลูอินไซด์ ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี วันนี้ผมมีประเด็นร้อนที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้เชลซีจะคว้าชัยชนะอันล้ำค่าเหนือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ 4-3 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศคาราบาวคัพได้สำเร็จ แต่ชัยชนะครั้งนี้กลับถูกบดบังด้วยเหตุการณ์ที่กลายเป็นหายนะส่วนตัวของกองหน้าดาวรุ่งอย่างเลียมดีแลป แล้วเขาถูกกูรูท่านหนึ่ง วิจารณ์แบบไม่ไว้หน้าว่า แย่มาก กูรูท่านนั้นเขาคือใคร ไปครับ ตามผมมา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เลียมดีแลปนักเตะวัย 22 ปี กลับมาลงสนามให้สิงห์บลูเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม หลังหายจากอาการบาดเจ็บ แฟนบอลต่างเฝ้ารอการคัมแบ็กเพื่อเสริมความคมในแนวหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ดีแลปถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 60 เพื่อสร้างความแตกต่าง แต่กลายเป็นว่าเขาอยู่ในสนามได้แค่ 25 นาทีเท่านั้น กองหน้าชาวอังกฤษรายนี้ได้รับใบเหลืองถึง 2 ใบในเวลาอันสั้น และแต่ละใบก็เป็นใบเหลืองที่ไม่จำเป็นอย่างยิ่ง ใบเหลืองแรกมาจากการที่เขาใช้กำลังผลักเยอร์ซันมอสเกรากองหลังวูฟส์ออกไปโดยไม่สมควร ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ก่อกวนอารมณ์คู่แข่งโดยใช่เหตุ ส่วนใบเหลืองที่สองนั่นหรือ ยิ่งไปกันใหญ่ มันตามมาอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่เขาเล่นนอกเกมใส่ เอ็มมานูเอล อักบาดู ด้วยความดุดันที่เกินกว่าเหตุทำให้กรรมการไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากชักใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่เขาออกจากสนามทันที แน่นอนว่าการกระทำของเลียมดีแลปครั้งนี้ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และมันสร้างความไม่พอใจให้เอนโซ มาเรสกาหัวหน้าโค้ชของเชลซีเป็นอย่างมาก มาเรสกาถึงกับต้องออกมาวิจารณ์ลูกทีมออกสื่ออย่างเปิดเผยในการสัมภาษณ์หลังเกม เพราะนี่คือสัญญาณอันตราย การโดนใบแดงของดีแลปยิ่งตอกย้ำว่าปัญหาด้านวินัยที่ย่ำแย่ ยังคงเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินสโมสรแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ และคนที่ออกมาวิเคราะห์ พร้อมสับอย่างเผ็ดร้อนที่สุดก็คืออลันพาดิว อดีตผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เขาให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport โดยมองว่าเหตุการณ์ใบเหลืองที่ 2 ของดีแลปนั้น แย่มาก พาดิวกล่าวว่า ดูเหมือนว่าดีแลปเพิ่งลงมาในสนามเมื่อคืนนี้ แล้วก็เสียสติไป นั่นเป็นสถานการณ์ที่แย่มากๆ ที่โค้ชต้องมาเสียนักเตะไปแบบนี้ ความดุดันและความตั้งใจใส่เต็มที่ในเกมของดีแลปนั้นเป็นเรื่องที่ดี หลายคนมองว่าเขามีสไตล์ที่คล้ายกับตำนานอย่างดิเอโก คอสตาอดีตกองหน้าเชลซี แต่ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือดีแลปจำเป็นต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ และจัดการกับความโกรธของตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่มี VAR จับตามองทุกการเคลื่อนไหว ผลจากการขาดวินัยในครั้งนี้ทำให้สิงห์บลูส์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากทันที เพราะพวกเขาจะไม่สามารถใช้งานเลียมดีแลปได้ในเกมสำคัญที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาต้องจดจำไปตลอดทั้งอาชีพของเขา เอาล่ะ มาถึงเวลาที่ทุกคนต้องมาถกกันแล้วครับ ในมุมมองของคุณ การที่โค้ชอย่างเอนโซ มาเรสกาออกมาวิจารณ์ลูกทีมของตัวเองออกสื่ออย่างเปิดเผยแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง และคุณคิดว่าเลียมดีแลปควรปรับปรุงตัวเองหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ
ข่าวต่อไป ในคืนวันเสาร์นี้มีบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนตั้งตารอคอยอย่างแน่นอน เมื่อสิงห์บลูเชลซี ต้องยกพลไปเยือนคู่รักคู่แค้นร่วมกรุงลอนดอนอย่าง ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ การเจอกันของสองทีมที่มีประวัติศาสตร์และความเข้มข้นนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แต่ก่อนที่เกมจะเริ่ม มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากการแถลงข่าวของกุนซือใหญ่ของเชลซี เอนโซ มาเรสกา ซึ่งเขาถูกสื่อมวลชนรุมถามถึงฟอร์มการเล่นของสองนักเตะใหม่ ที่หลายคนจับตามอง นั่นคือสองปีกซ้ายดาวรุ่ง ที่เพิ่งย้ายมาสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงอเลฮันโดร กานาโช และเจมี่ กิตเทนส์ เขาจะตอบสื่อว่าอย่างไร ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า เชลซีในยุคใหม่ ทุ่มเงินมหาศาลดึงดูดเหล่าดาวรุ่งพรสวรรค์เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขามีเป้าหมายชัดเจน ที่จะต่อยอดจากความสำเร็จในการจบท็อปโฟร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยการเติมเต็มขุมกำลังให้แข็งแกร่ง และอันตรายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในแนวรุก แนวรุกของสิงห์บลูตอนนี้เต็มไปด้วยตัวเลือกที่น่ากลัวมากมาย จนทำให้มาเรสกาต้องคิดหนักกับการจัดทีมในแต่ละสัปดาห์ สำหรับ 2 ปีกใหม่ กานาโชวัย 21 ปี และกิตเทนส์วัย 20 ปี แม้จะถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในระดับสูงมาแล้ว เมื่อเทียบกับดาวรุ่งคนอื่น อย่างเอสเตวาวิเลียน ที่ยังอายุแค่ 18 ปี แต่พวกเขากลับต้องเจอกับการเริ่มต้นที่ค่อนข้างเชื่องช้า ในช่วงแรกของการค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ แฟนบอลหลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถาม แต่มาเรสกายังคงเชื่อมั่นในตัวพวกเขา แต่กระแสกำลังเปลี่ยนแล้วครับ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา 2 ปีกดาวรุ่ง ทั้งกานาโชและกิตเทนส์ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเริ่มปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของเชลซีได้แล้ว ไม่กี่วันก่อน เจมี่กิตเทนส์เพิ่งจะระเบิดฟอร์ม และยิงประตูแรกของตัวเองแบบสุดสวย ให้กับเชลซีในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆ แสดงให้เห็นถึงเทคนิคและความมั่นใจที่กลับมาเต็มเปี่ยม และไม่น้อยหน้ากัน อเลฮันโดร กานาโช ก็ได้ประเดิมประตูแรกให้กับสิงห์บลูได้สำเร็จเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นเกมที่ทีมพ่ายแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมของเขาก็ถือว่าน่าพอใจ และทำให้มาเรสกายิ้มออกได้บ้าง ในการแถลงข่าวล่าสุดก่อนเกมดวลกับสเปอร์นั้น มาเรสกาได้กล่าวถึง2ปีกคนใหม่ของเขาด้วยความพอใจว่า พวกเขาทั้งคู่กำลังปรับตัวเข้ากับวิธีที่เราทำงานในทุกๆวัน พวกเขาทำได้ดีมากๆทั้งคู่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการจากปีกของเรา ทั้งการทำประตูและแอสซิสต์ คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่ามาเรสกามีความสุขกับพัฒนาการของทั้งสองคน แต่สิ่งนี้ก็นำมาซึ่งปัญหาที่น่ายินดีด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อทั้งสองคนฟอร์มดีพร้อมกัน มาเรสกาก็ต้องทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ก่อนเกมกับท็อตแนม มาเรสกากล่าวทิ้งท้ายว่า เป็นเรื่องดีที่พวกเขาทั้งคู่กำลังทำผลงานได้ดี แต่เราจึงต้องเลือกระหว่างใครคนใดคนหนึ่ง ใครก็ตามที่ได้รับความไว้วางใจให้ลงสนามในวันเสาร์นี้ จะต้องรู้ดีว่ามันสำคัญแค่ไหนที่จะต้องแสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมา เพราะมีตัวรุกคนอื่นๆ อีกมากมายที่พร้อมจะรอโอกาสอยู่ข้างสนาม นี่คือสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนเชลซีนะครับ เมื่อแนวรุกเริ่มกลับมาเฉียบคม และการแข่งขันในทีมก็สูงขึ้น และคำถามสำคัญสำหรับแฟนๆ ในวันนี้คือ คุณคิดว่าใครควรเป็นปีกซ้ายตัวจริงของเชลซี ในเกมลอนดอนดาร์บี้ที่จะเจอกับสเปอร์ ระหว่างอเลฮันโดร กานาโช หรือเจมี่ กิตเทนส์ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป สุดสัปดาห์นี้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ทุกคนรอคอยกำลังจะระเบิดขึ้น ท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมเปิดบ้านต้อนรับคู่ปรับร่วมลอนดอนอย่างเชลซีในค่ำคืนวันเสาร์นี้ เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมดาร์บี้ธรรมดา แต่มันคือการเดิมพันด้วย 3 แต้มสำคัญ ที่จะส่งผลต่อเส้นทางในตารางคะแนนอย่างยิ่ง ไปครับไปติดตามเรื่องนี้ดู รับรองมันแน่นอน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเรามาดูประวัติศาสตร์การเผชิญหน้ากันหน่อยครับ สถิติที่ผ่านมาต้องบอกว่าเชลซีเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาเดินทางมายังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม เพราะสถิติที่น่าทึ่งคือเชลซีชนะถึง 9 จาก 11 เกมหลังสุดที่พบกับสเปอร์สในทุกรายการ ตัวเลขนี้ย่อมสร้างความกดดันให้ฝั่งไก่เดือยทองไม่น้อยเลยทีเดียว ขนาดกูรูชื่อดังอย่างพอลเมอร์ซอนยังเชื่อมั่นว่าเชลซีจะสามารถบุกมาคว้าชัยและยืดสถิติสุดหรูนี้ออกไปได้ หากเป็นเช่นนั้นจริง ทั้งสองทีมจะมีแต้มเท่ากันพอดี หลังผ่านไป 10 นัดในฤดูกาลนี้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเช่นนั้นครับ ถึงคิวของตำนานกองหน้า และนักวิเคราะห์ผู้ทรงอิทธิพลอย่างอลันเชียเรอร์ที่ออกมาทำนายผลการแข่งขันนัดนี้บ้าง เชียเรอร์ให้สัมภาษณ์กับ The Metro โดยแสดงทัศนะว่า ไมโครโฟนครับ เกมนี้เป็นเกมที่ทายผลยากเสมอ มีทั้งความดุเดือด น่าสนใจ และมักจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มิอาจคาดเดาได้ เราคงต้องรอดูกันต่อไป แต่เนื่องจากเป็นลอนดอนดาร์บี้ ผมจึงขอทายว่า เสมอกันและได้แต้มทีมละแต้ม นั่นหมายความว่าเชียเรอร์เชื่อว่าเชลซีจะเก็บได้เพียงแต้มเดียวจากการบุกเยือนสเปอร์สในวันเสาร์นี้ แตกต่างจากความเห็นของเมอร์สันอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากฟันธงผลเสมอแล้ว เชียเรอร์ยังได้ทิ้งท้ายคำเตือนสำคัญเอาไว้ด้วย เตือนไว้ สิ่งหนึ่งที่เชลซีรับไม่ได้คือใบแดงอีกใบ การเสียผู้เล่นในเกมเหล่านี้อาจสร้างความแตกต่างอย่างมาก แต่ผมไม่แปลกใจเลย เพราะเกมนี้มักจะมีเรื่องเจ็บๆบ้างเสมอ เรียกได้ว่าเป็นการเตือนให้ทั้งสองทีมเล่นอย่างมีสติ เพราะความดุเดือดของลอนดอนดาร์บี้มักจะมาพร้อมกับอารมณ์ที่ควบคุมได้ยาก และนั่นอาจหมายถึงใบเหลืองและใบแดงปลิวว่อนสนาม มาดูที่ฟอร์มของทีมเยือนกันบ้างครับ เชลซีภายใต้การนำของโค้ชมาเรสกายังคงมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอในช่วงต้นฤดูกาล 2025-2026 นี้ แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจะสามารถคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างหวุดหวิดในวันสุดท้าย และเป้าหมายของเจ้าของทีมคือการจบในท็อป 4 อีกครั้งในฤดูกาลนี้ แต่ศักยภาพของกลุ่มนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์กลุ่มนี้ควรจะทำได้มากกว่านี้
3 นัดจัดไปในลีกของเชลซี ถือเป็นโอกาสทองที่จะสร้างความแตกต่าง นอกจากเกมเยือนสเปอร์ เกมนี้แหละตัววัดศักยภาพของนักเตะ ในการลุ้นพื้นที่ท็อป 4 หลังจากนั้นจะเจอวูฟแฮมตันในเกมเหย้า และออกไปเยือนเบอร์ลี่ เชลซีต้องสร้างโมเมนตัมให้ได้ครับ เพราะคงไม่มีใครอยากลงเล่นในบ้านต้อนรับอาร์เซนอลในวันที่ 30 พฤศจิกายน ในขณะที่ยังคงรั้งอยู่แค่กลางตารางใช่ไหมล่ะครับ เอาละ คุณคิดอย่างไร คุณคิดว่าสถิติ 9 ใน 11 เกมหลังสุดที่เชลซีชนะสเปอร์ส จะยังคงข่มขวัญสเปอร์สได้ในเกมนี้หรือไม่ คุณเห็นด้วยกับการทำนายของอลันเชเรอร์ที่มองว่าเกมจะจบลงด้วยผลเสมอ และได้ไปทีมละ 1 แต้มหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อบอกเราว่าคุณคิดว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในศึกดาร์บี้ลอนดอนสุดเดือดนี้ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม และสมัครสมาชิกช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ